โอ้โหเพื่อนๆนี่ผมจะบอกเลยนะเป็นช่างโครงหลังคานี่สุดยอดแตะ นะเพื่อนดูนะที่ผมนั่งอยู่นี่เป็นอาเสนะเพื่อนนะเพื่อนดูสังเกตรอยเชื่อมนะเนี่ยครับอันนี้เขาเชื่อมแข็งแล้วเวลาเขาเชื่อมเขาจะเชื่อมแท็กไว้ก่อนเนาะพอหลังจากเราได้รูปโครงหลังคาแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการเชื่อมแข็งเนาะเพื่อนพอหลังจากเชื่อมเสร็จเขาจะใช้ค้อนตีเพื่อเช็คความแข็งแรงเนาะก็หลักๆเลยตัวนี้แปนะเพื่อนเป็นนะครับที่ผมจับเนาะเป็นโครงสร้างรองเนาะอย่างเวลาเขาหาระยะแปนี่นะเพื่อนเขาต้องดึงจากระยะที่ปลายหลังคานู่นนะครับดึงมาหาตัวอกไก่ตัวนี้พอเขาดึงระยะได้ปุ๊บช่างเขาจะหาระยะเฉลี่ยแล้วก็คิดระยะเฉลี่ยของแปนะครับแต่สิ่งที่ท่านจะต้องดูก็คืออย่างตัวนี้จันทันเป็นตัวเหล็กตัว C เนาะตัว C จันทันถ่ายหาลงตรงมือผมที่ผมชี้นี่คือเป็นอกไก่เนาะไก่เสร็จปุ๊บเขาอะถ่ายน้ำหนักไปหาตัวดั้งนี่นะครับตัวดั้งนะครับดั้งถ่ายไปหาอะไรนะเพื่อนดูดั้งก็จะถ่ายไปหาอาเสเนาะอาเสก็ถ่ายไปหาอะไรถ่ายไปหาหัวเสานี่เพื่อน อย่างบางทีถ้าตัวจันทันเนี่ยเพื่อนนะตัวจันทันหรือว่าตัวตะเข้รางน้ำเนี่ยนะครับเขาพาดมาเนี่ยพอมันไม่ถึงที่ตำแหน่งหัวดั้งนี่นะครับเพื่อนหรือว่าเราจะใช้ตัวเนี้ยมาเชื่อมให้ถึงเนี่ยซึ่งพอเรามันเชื่อมถึงปุ๊บเนี่ยการรับน้ำหนักของเพื่อนมันจะอยู่แค่แนวรอยเชื่อมตัวนี้นะครับวิธีการที่จะทำให้มันแข็งแรงเนาะแล้วก็ชัวร์ก็คือการ cantilever นะเพื่อนๆเขาจะ cantilever โครงสร้างหลักก็คือเป็นคล้ายๆคานยื่นน้อยๆออกมาพอใช้คานยื่นน้อยๆออกมาก็จะมาทำการเชื่อมล็อกนะเพื่อนๆนะ ก็ยังไงนะครับผมไทยมีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นนะเพื่อนขอฝากเรื่องโครงหลังคานะครับให้กับเพื่อนๆที่กำลังสร้างบ้านอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ